ยางนะครับคุณเห็นป่ะมันเข้ามาเงี้ยถ้าคุณดึงเงี้ยหักนะให้คุณดันลงไปนิดนึงครับ มันจะออกง่ายไหม มันอยู่อย่างนี้อย่าดึงอย่างนี้ครับดันลงไป จนมัน คลายความแน่นแล้วก็บิดออก ง่ายนิดเดียวแล้วก็ใช้ที่ล้างเครื่องแก้วล้างนะครับมันเป็นสปริง ติดกับหัวแปรงโอเคขอบคุณครับ นะครับนี่คือแปรงสปริงขดลวดนะครับนิ่มๆใช้ล้างเครื่องแก้วสอดเข้าไปมันจะมี13มิลกับ17มิลใช้งานง่ายเส้น120 บาท ดูครับ สอดเข้าไป ช้าๆใจเย็นๆนะถึงโค้งก็คนค่อยๆดัน เอามือจับไว้หน่อยค่อยๆดันครับ ดันให้ทะลุเลย เปิดน้ำล้างเลยครับ เสร็จแล้วก็ดึงกลับค่อยๆดึงนะ
อ้าวไม่ให้ทะลุ
ทะลุไปแล้ว สายเหมือนใหม่ง่ายนิดเดียว120 บาท อันนี้ยาวประมาณ2 เมตรล้างสายยางได้ด้วยโอเคนะ ก็เหมือนกันนะครับสอดเข้าไปเลย ดันครับจับใกล้ๆนะจะได้มีแรงส่ง โค้งผ่านมาแล้ว ดันไปเรื่อยๆครับ ดันไปทีละคืบถ้าคุณดันนะมันจะไม่เข้าถ้าทำยาว
หยุด
แล้วก็ดึงออก ไม่หมดแหย่ไม่ถึง เอามาแช่ไฮเตอร์ครับหาถาดเล็กๆเตี้ยๆมาวางเลยครับ ที่เครื่องแก้วมันลองได้ วางคู่กันเดี๋ยวเราจะแช่ไฮเตอร์ โอเคเสร็จแล้วก็ ไฮเตอร์น้ำยาซักผ้าขาวจะเลือกน้ำยาซักผ้าสีเลือกเอาที่ชอบ ใส่เลยครับไม่ต้องกลัวเปลือง เติมไม่เหอะ พอ ที่เหลือเก็บไว้ซักผ้าต่อ เปิดน้ำใส่ไปหน่อยให้มันท่วมเครื่องแก้ว
กี่นาที
แช่ทิ้งไว้สัก20 นาที พอ หาย เดี๋ยวมาดูกันอีก20 นาทีเจอกัน อันนี้ก็จะไปล้างคู่แล้ว